วันนี้เราจะมาทดลองฟักทองบัตเตอร์ กับหม้อทอดไร้น้ำมันดูนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่า จะนึ่ง นะคะ แต่พอดีเห็นเพื่อนลอง ในหม้อทอด วันนี้เรามาลองดูมากนะคะ ตัวบัตเตอร์ฟักทองบัตเตอร์นะคะเขามีไส้ด้วยนะคะพอดีฟ้านออกไปแล้วไม่ทันได้เห็นนะคะ ก็ จะลองดูว่าถ้า มัดย่างจะเรียกมันว่าย่างมันไงดีอะ ย่างเนาะในหม้อทอดเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ลองดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ล้างไว้แล้วเราล้างไว้แล้ว นี่แค่ฟักทองบัตเตอร์ลูกเดียวนะคะ สนับสนุนสหกรณ์พวกเรามานะคะ ก็ จะลองแบบโดยที่ยังไม่ปอกเปลือก นะคะ ลองดู เอาลองลองดูไปด้วยกันค่ะ เอาชิ้นไม่ไม่หนาเนาะเอาเอาแค่นี้ลองดูซิว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนฟักทองธรรมดาย่างมันก็หอมนะคะ แต่เอาฟักเอาฟักทองบัตเตอร์มาในหม้ออบเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้ค่ะ ไม่ เวลาก็ยังไม่มีสูตรนะคะ จะตั้งใจไว้ว่าจะลองสัก จะลองสักเนี่ยชิ้นแค่นี้นะคะ บางๆประมาณเนี้ย น่าจะ ขอห้านาทีก่อน ห้านาทีนะคะ ลองดูค่ะ สิ่งที่เป็น และความจริงที่เป็น เตรียมเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ หม้อทอดตัวนี้สบายมากค่ะ เป็นที่เขากำลังฮิตกันเลย ซื้อมาได้สามเดือนใช้คุ้มมาก นะคะ นี่เราใส่ไปเลย นี่ใส่เลยเลยเลย เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ห้านาทีไปเลยไหม ดูซิว่าฟักทอง บัตเตอร์เราจะออกมาเป็นยังไง ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น รอไปพร้อมกันเลย รอดูไปพร้อมกันเลย นี่นะคะ อ่า ก่อนลงหม้อ นี่ ตั้งเวลา อืม เอาความร้อน สักร้อยหกสิบ โอเคไหม น่าจะพอได้ แก่แล้วตาไม่ดีค่ะ ต้องต้องจ้องหน่อย ร้อยหกสิบค่ะ แล้วก็ ใช้เวลา อุ้ยเกิน ห้าห้านาทีกว่า เดี๋ยวเราหยุดมันก่อนได้ค่ะ รอค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกเดียว อันนี้ลูกเดียว นี่ส่วนหัว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> แต่พอดีลืมถ่ายรูปตอนเป็นลูกๆไว้นะคะฟักทองบัตเตอร์ นี่นะส่วนน้ำมันนี่อยู่นี่ อืม เขาเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ได้มันมาด้วยค่ะ เขาโฆษณาอยู่ใน ซี พี ดี Market เป็นชาวสหกรณ์ค่ะ อยู่กับสหกรณ์ ก็ต้องอุดหนุนชาวสหกรณ์ด้วยกัน เดี๋ยวเรารอนะคะ ห้านาที บ๊ายบาย